ในเมื่อฝนพายุเข้า อาทิโท ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนมครับเช้าวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีพี่น้องมื้อนี้เมื่อฝนตกพายุอิหยังก็ซื้อพายุ บัวลอยบัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก <laughs> ผ้าทุกผ้ายากอีหลี บัวลอย ลำนี่กำลังสิขึ้นคือกัน เขาเจ้ายานเขาเจ้าใหญ่ลงจากเรือ <laughs> จังได้ก็ขอลงแต่เรือก่อน
ผู้สิเมือก็สิเมือ ผู้สิมาก็มา
ครับ
ซุมนั้นตกค้าง ซุมนั้นสิเมือ
สิเมื่อบ่นี่
แม่น ซุมอยู่เต็นท์
อืม
มาเที่ยวงานมื้อ
โอ้มาเที่ยวงานเมื่อคืนนี่เด้มีหมอลำหมอร้องหมอลำ งานแข่งเรือผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นแข่งเรือมื้อใด แต่ว่ามีทุ่นเรือแสดงว่ามีแข่งเรือ
อืม เปียกเบิดเลยข้างหลัง ฝนสาดมาทางนี้นะ
จักอิหยังแหน่ล่ะบัดนี้มาแล้วบัดนี้ สีสันยามเช้า จักเหี่ยวจักหาบคือเก่า ป๊าดฝนก็ได้ อิหยังก็ไอ้เก่ง บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก บัวลอยเจ้าผ้ายากแค่แนวนี้ <laughs> พายุครับซื้อพายุ
กำลังดีตีโค้งอยู่คน
จับอันนี้ได้ไหมอันหนึ่ง อ่ามือจับนี้ กำลังตีโค้งสไลด์โค้งเข้ามาละพูนไกลๆ เปียกเบิดละบัดนี้ เพื่อสีมาหอดเพื่อสีได้ค้าได้ขาย โอ้พี่น้องเลย วิถีชีวิตพี่น้องทั้ง ฝั่งโขง ทั้งสองฝั่งไทยลาวอะละ มาอีกละ ป๊าดเธอเบิ่งลำนั่นแหงคักพุ่น ข้างๆเราเปียกหมดแล้ว อารมณ์อารมณ์น้อยมากซ้ำมื้อนี้ เธอขึ้นไปอยู่เทิงก็ได้เด้อ ป่าพี่น้องเราแบกป่าใหญ่มาแล้วพุ่น ป่าใหญ่ป่าใหญ่ พุ่นพุ่นป่าเห็นแต่หางมา ป่าบึกใหญ่ครับ เห็นบ่เห็นแต่หาง ปลาข้างปลาข้างบ่ครับ เออเมียนยี่หลีปลาข้างใหญ่ ช่วงนี้ปลาใหญ่เนาะปลาน้ำมันขึ้นครับน้ำไหลปลาก็ไหล อันนี้พวกเขาเจ้ามาฟังลำเมื่อคืนนี่ แล้วก็สีเมื่อ โอ้ยเปียกไปแล้วพี่น้องเลย มาข้างใน อย่าพึ่งเดี๋ยวเขาเปียกเขาเปียกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น เข้าไปเข้าไป
โอ้แข่งทำกัน
เบิ่งบ่ลำมวนหลายบ่ โพดพะโล
ยาทางครับ
โอ้ย
ไป
เอาบ่ยันเปียกด้วยตัวนี้ มาเอาไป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  อย่าเรียนเด้อมันสิเมือน เพิ่นมาฟังล่ำเมื่อคืน <laughs> จอบสีเมื่อครับ มีแต่ปลาเนาะ ปลาหลายขนาดเลย มีหยังสอบหอย ผักซะก่อนน้ำเมื่อยกับปูสิความนะหัน
เป๋ามันเปียกเนาะ ฟ้าในกระเป๋ามันเปียกมาอันนั้นซื้อหักโต
ต่อไม่มีรถ
จ้า
ในหน้าต่อต่อต่อกันลดราคาแล้ววะ
อาเดียอรอ ปวดโผครับ
ดีฝนตก
สบายดีสบายดี
ฝนตกหำฝนตก
โอ้ยคอยรุ่นเรือน้ำเจ้าอยู่บางหันมันบืนน้ำ
จากมาเข้าหนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหมมันจากมาเข้าหนึ่งแล้วก็เศร้า
เออ เศร้าสะก่อน เบื้องข้างนี้เพิ่นเมื่อเพิ่นตีโค้งเมื่อสั่นครับตีโค้งขึ้นเมื่อ เออตีโถ ปวดโพ จะมาแต่ใส บ้านหยัง
บ้านเขาบอกแข็งม่วน
แขนขม้วน มาฟังลำบ่ มาฟังลำเอาบุญช่วงเฮือมือใด
จงเธออยู่บ้าน
นี่อยู่นี่แหละจะได้มาเบิ่งบ่ อยู่บ้านเจ้ามือใดบ้านเจ้า บ่ทันได้จัด
ตั้ง
อ๋อกำลังตั้ง ผู้สาวผู้สาวขม้วน จักหาม จักหลากโอ้ยอาหารธรรมชาติแขวงขม่วนแขวงขม่วน <laughs> สปป.ลาวครับลิ้นแข็งอะไรครับฝนตกมันหนาวครับฝนตกลิ่นๆบรรยากาศ สุดยอดเลย
มามาเอาพี่เลย เออมานี่เลย
ป่ะเดี๋ยวพาไปเลาะเบิง อาหารการกิน มากกำลังเทกำลังสะกำลังยายครับมันก็สิเข้ายากจักน้อยหนึ่งมื้อนี้เพราะว่า ฝนมันตกครับ ร้านอะไรเนี่ยมีแต่ป่าครับป่าหลาย เจ้าท่านได้เทขึ้นมา เข้าบ่ทันได้ ฮะ คือคักแต่ว่าทั้งคน เขาบ่ทันได้อยู่ ค่าล่มกับค่าล่มบัดนี้ ใช่ล่ะ ในบ้านผมไปใส่เอาอยู่บ่ล่ม โอ้ย
เปียกหมดคอยก็ได้
เปียกเบิดไฟแต่ว่าคนบ่เปียก <laughs> คนก็เปียกแล้วอะ ปวดโผครับ คุณแบกมาแล้วพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ตรวจทั้งข้างบนทั้งข้างล่างครับข้างล่างเพิ่นก็ตรวจข้างบนเพิ่นก็ตรวจด้วยกันเพิ่น กว่าสิผ่านขึ้นมาได้ กว่าสิผ่านมาได้บ่ธรรมดา โอ้โห แนวใดเนาะบัดนี้ ปูปลาหน้าน้ำโอ้จะมันหลาย
ตาแม่มันเราก็ซื้อ
เอา จะสิไปแนวใด
เรียกเขาเออใส่รถแล้วคือเอารถ
อย่างนอนเนี่ยพุ่นลมสิหะกันพี่น้อง
เจ้าก็เรียกเขาด้วยนะแม่
ปลาเขาเจ้าเรียเรียบร้อย มีปลาย่อนบ่บ่มีอันปลาคอปลาคอ ปลานาอืม ปลานาไปเบิ่งน้ำพุ่นก่อน วันนี้มีคน กั้งล่มให้พร้อม <laughs> ต่อไหม ต่อจะต่อ ต่อได้ต่อเอา จะมันหลาย
รับส่งวิ่ง สี่ร้อย เนี่ย โบเลย
สองร้อยเจ้าอันกาโอ
นั่นแหละคิดอีกแล้ว
นั่นนี่แหละว่าจะตื่นตื่นเอาค่ะ
แถมให้
บรุษเลยบอกปลาย
บ่ได้แม่เอ้ยหนูก็แถมให้แม่แล้ว
รุดบ่ได้ค่ะแบกตากฝน
แม่สองร้อยแม่
ปวดโคครับ ตัวครับ มันเป็นอาหารธรรมชาติ ที่หายากแล้วก็มีตามฤดูกาลครับจังน้อยก็สิเบิดยามแล้วเด้ ป๊าดมีแต่ต่อ ต่อได้ต่อเอา
ต่อได้ต่อเอาเด้อ
ให้ต่อได้ก็ต่อเอาอย่าต่อแล้วหลายแล้วตากฝนมา รุ่นน้ำเลือน้ำยังบุดอุดเอ็นอุดเอ็นอยู่ว่าหั่น
นี่ห้าแม่
ปลาลุกปลาลุกบาทนี่
เต็มมากเลยตอนนี้ค่ะ
ป๊าดงามแท้
เลาะบ่ได้เพราะว่าเขาก็แบบนี้ นี่เอาใส่อันนี้แล้วลูก
มันนี่มันต้องใส่รหัสอะไร
มีคนเดียววะ มีคนเดียว
เป็นแนวใด
เนี่ยไหน
มันมากั้งร่มให้เจ้าของคือกั้งร่มให้ผมบุ
เลย
ฮะ สี่ร้อยเต็มห้างเลย
ที่สั่น
อืมสี่ร้อยนี่น้ำอ้ายแล้วนี่นี่ สี่ร้อย ห้างนี่ เต็มห้างอันเนี้ยเลย อาหารธรรมศาสตร์แข็งขมวนครับ กระปูกระปู
เขาบอกให้เก็บของตัวไหนมันตายมันหนาวมันมันหนาวมันกินได้ค่ะ
คนกันไล่หลาย จะมาหาซื้อแนวกิน เปิดพระอบบอกว่าอะไรมีแต่ตัวงามๆไม่ละฝนโอ้
รวมกันบ่ รอเท่าไรรวมแปดสิบ
เบิ่งคนพี่น้องคนก็หลายหลาย มาอีกแล้วเธอ
เอาหมดเลยเหรอคะ
มาเธอเอาผมก่อน เอาผมก่อนเท่าโอ้ย ผักเนี่ย อืม มันก็มาเป็นบางอันบางอันโอกาส <laughs> มาเป็นบางเทื่อ ปึ๊บฟับปึ๊บฟับมาแล้วก็เสีย ถ้าอยู่เดี๋ยวจะเบิ่งต่อไงปลาย้อนเขาจะว่าได้ปลาย้อนนี่นะมื้อนี้เขาสิซื้อปลาย้อนครับปลาเนื้ออ่อนปลาหยังเมื่อ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นอยู่ เจ้าทันได้มาวาง มีแต่ต่อละหลายสี่ร้อยโลละสี่ร้อยบาท ตัวนางตัวหยังมันงามๆอยู่
ปลาอิหยังตัวใหญ่ๆ
ปลาเคิงบ่ นี่ไงปลากด ปลากดบ่
ปลากดจ้า
ปลากดขายยังไง
ปลากดนี่มาขายปลานะ โลเท่าไหร่ก็มา
ฮะ ร้อยห้าสิบมันบ่พอโลดอกนี่
เขาเมาต่ำ
เอาถุงมาให้เนี่ย
ให้เราจับใส่โลด
จับจับให้รถนี่ เอาปลากดนี่ไหมคะนี่มีจักตัวเนาะนี่
เอาให้จะกินก่อนเลย
เออเอาหลายก็บ่
แล้วก็มีซ้ำนี่แหละบ่หลายแล้วแล้วก็มีซ้ำหั่นล่ะ
อันนี้เด้ปลายอนนี่เด้บ่เอาอ่ะ
มันพอโลบ่
จะใส่เดียวไก่ใส่ให้เราเลย
เอาพอละพอสักก่อนขออยากได้แต่ปลากดได้หลายฮะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลเอาซ้ำหันสักก่อน หาไปพออีกปรากฏ เนาะ
บ่เอานอกกดกดดัง
มันจักบาท
อยากได้อันอยากได้ปลากดนะทำไม ผมซื้อเมื่อชุดก่อนอ่ะมันแซ่บได้ต้มอ่ะปลากดน้ำโพงครับ
ปลารสระบบ
จักบาทค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
ปลา <laughs> ลูกว่าได้กิน
ไม่ให้ผู้เฒ่าเหรอ
อืม แม่ขายจังไหนปลารดน่ะ
โลสองร้อย
ของแม่บ่ เออพักคนเฮีย ปลารดปลาหยังตัวใหญ่ๆปลาเครื่อง
ปลาเคิง
เอาเราอยู่บ่ปลารด แมงมันก็มีได้เธอน่ะ
อันนี้มา
ตังทอดนะแม่
แซ่บแซ่บเลยจ้ะย่าง
ของแม่มีหยังเนี่ยมีแต่หอยเดือ
มีหอยเดือมีปลาเคิงมีหอยนา มีลูกบวบ
อืม
นี่มันเป็นปลาธรรมชาติ
ปลา
ปลายางบอนกิโลจักบาท
เอาอยู่บ่ล่ะ เอา เอากินอยู่ได้ทอด
ไปทอดได้นี่ ทอดแล้วมันอันนี้
ไม่เอาให้นะจักกันห้าสิบบาทขายบ่ เอาให้ห้าสิบบาทเอา
ห้าสิบบ่ได้เสือให้เพิ่น เอาเอาเพิ่น
โลละสองร้อยครับ มีไผกินน้ำลูกกันนะ อุ้ยฝนแม่ใจมันดีไหม
แม่ ไปหาตายเลย
โลละสองร้อยครับเป็นขาย พอซื้ออยู่ ไปยังครับ ปลารถที่กัน บ่ เหื่อบนลอยเลยบ่ <laughs> เพิ่นบ่กินน้ำเนี่ยกินผู้เดียว กินคนเดียว
นางมี อันนี้ปลา ปลาคังปลา
เออ
ทอนห้าสิบลูก ทอนห้าสิบ มาเสียเบิร์ดร้อยไปกะผมกินผู้เดียวพี่น้อง เขาซื้อปรากฏเลยมันนี้ ครับ
สองร้อยสาม สองร้อย ปกติมันสองร้อยห้า
โอ้ ป้าไปเขาล่มก่อน มีเบิดเสียงสุเนี่ยอโหลดหั่งตอหั่งแตนปลาน้ำโขง ลมกอกันแล้ว <laughs> มันสิได้เมื่อซะบ่ มันสิได้เมื่อกินต้มปลาอยู่บ้านของพี่น้องสองร้อยกิโลเมื่อหอดเท่าไหร่ก็สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยประมาณสองร้อย
อืมประมาณสองร้อย สองร้อยกว่ากิโลพี่น้องจาก จากบ้านผมมาตลาดท่าอุเทนออกมาแต่ตีสามครับเพื่อที่จะ
กำลังมาอยู่
ใช่ เพื่อที่จะมาหาแนวกิน เอามื้อนี้เรือคือเขาหลายลำแท้
แข่งเรื่องเขาตะแล้ว
บ่แข่งแล้วล่ะเอา แข่งเรือแล้วแล้วว่าซั่น หอยครับหอยหอยหน้าหอยหน้า หอยหน้าหอยขี้กระต่ายบ่ฮู้ว่ามันขายโลเท่าใด
มันจะสมมติเลยเหรอครับ
อาดละเหมาเป็นสอบไปแล้ว มาฮอดละปงละว่างแล้วบัดนี้
เอาพูดเอาไปโต๊ะอีก
ปูหยังปูแดงบ่นี่
แดงจ้า ข่อยเจ้ามานั่งอย่างนี้
มัดจักบาทครับห้าสิบ
นี่นะไปได้ก่อนได้ก่อน
เอาไหมปูแดง
โอ้ยเอา
มัดละห้าสิบบาทครับ เฮ็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มสิเด้อ นี่คือกระปูแดงครับเป็นปูที่มีรสชาติแซ่บเนื้อหลาย
จุกเท่าใด
จุ่มละห้าสิบครับ ห้าสิบบาทนั่นนี่
ปูแดงนะแพงกว่าหมู
ตุบตับตุบตับแม่ค้าเขาก็มา เป็นปูที่มีราคาสูงหน่อยหนึ่งครับราคาอาจจะค่อนข้างที่จะแพงเนี่ย ร้อยกว่าบาทบางเทื่อก็สองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะ หั่งต่อนี่หลายหลายคนเลยมีคนลูกต่อแม่ต่อหลายขนาดเลย เออแม่ต่อใหญ่มันตอดแล้ว กบไห้กบหน้าปูครับเผื่อเขาเจ้าสิขึ้นมาแล้วบางหันนี่คนหุ่มเต็มเลย เต็มอันเนี้ย มาขายยังฮะ
เอียนใหญ่ก็มี
นี่วะ
เอียนใหญ่ๆก็มี
ต่อแล้วแม่ ต่อแล้วแม่ไผสิมาต่อเรา <laughs> กล้าต่อกับกล้าให้ โลเท่าไหร่ไหมคะ โลละห้าร้อย ลดได้ลดได้ ต่อครับมีหอดต่อหน่อยต่อใหญ่
เออมีหอดตัวน้อยตัวใหญ่เลย
พอเอาไปเฮ็ดหยังกินแซ่บ
ฮะ
ต่อนี่
ก้อย
ก้อยบ่เอาละเด้อบ่นี่เพิ่นว่ามันเป็นยาสู้กำลังครับกินแล้วก็มีแห้งหลาย
มันบ่มีแต่กระต่ายป่าตัวเดียวบ่มีเนาะ
<laughs>
กระต่ายป่านี่บ่มีมีตอน
มีแต่ต่อ
ตัวน้อยตัวใหญ่มีบ่มีบ่มี
นี่แบบแกะก็มี
อ้ายย่างหลอดไปน้ำหลุมล่ะ
มันไปว่าไรเลย ไปไม่ได้ น้ำไหม้ครับอุ้ยมันเหลืองมันเหลือง มันเหลือง เนี่ยกันเด้อพี่น้องบัดนี้ มัน หัวใหญ่ๆครับบ่ฮู้ว่า มันปลูกคือมันธรรมชาติเนาะนี่
ธรรมชาติจ้ะ
บ่ มันธรรมชาติ คักหลายบรรยากาศกำลังหาหมองปงหมองว่าง แต่ยังก็หามาเบิดแต่แม่นเพิ่นดูครับไปหาต่อหาแตนมาขาย พูดนอไม้นอกระแสนนอหวาย มีซุแนว นอไม้กระแสนจ้าแล้วแม่ค้าก็เว้าม่วนๆดอกข้างนี่ ตากฝนเหี่ยวขึ้นมาไม่เมื่อยบ่ฮ้อนครับมื้อนี้รับประกันบ่ฮ้อนคัก หนาว อ้าติโท ยาดีก็มี ปลากดบ่นั่น
เด้บอกหอยเด้
อุ้ยปลาขบปลาขบ ใช่หรือเปล่า
บอกผมเอาแล้วผมอยากได้ตัวเป็น
มันเป็นปลาขบเลยพี่น้องเอาเขาบ่ทันได้อยู่ เข้าได้ปลาอย่างปลาย่อนหน่อยนึง ปลาหลายอยู่ครับมื้อนี้เลือกเอาโลดจะได้ร้านใดก็ได้ หอยนาหอยขี้กระต่าย
หอยนาหอยนา
คือหน่วยใหญ่ดีแท้เนาะ
พูดพูดแห้งใหญ่พูดแห้งใหญ่
ปลาดิ
คุณน่ะขนาดคุณยายนั่นน่ะแห้งใหญ่
ตาข่อยอยู่ใช่ระเบีย
เรางุ่มเอาบ่นี่
แม่นเขาเจ้างมมาให้
เจ้างุ่มมาให้
แม่นเขาซื้อต่อ
ซื้อปลาห้าสิบบาทปลารถมีเลย นี่ดี
อุ้ยคือได้หลายแต่ห้าสิบบาท
ปลารถเห็น
เบิดนี่บ่พอห้าสิบบาท
เออห้าสิบบาท
ห่วย ข่อยคือมาบ่ทันเจ้า
หลายอยู่เด้ นั่น
เมื่อกี้ก็จะไปมาเอาปลารถ
มันมีปลารถนี่ปลารถถุงหนึ่งเรียบ
ตะกร้าตะกร้า
เออจากโยนี่เด้ปลารถ
มีปลาลดปลากดปลากระเนียงมีสุปลา
เออมีสุปลาห้าสิบบาทก็พอกินน่ะเนาะ
โอ้ยพอกินครับ
ว้าย
พอกินพอกิน
เออนั่นแม่นอยู่พระเจ้าบ่ได้รับซื้อ
แม่นรับซื้อเขา
พระเจ้าขายเองเพราะห้าสิบบาท
เจ้าหาเองคือว่าขายได้จ้า เด้อหอยนาเด้อหอยนาเด้อ
โอ้คักหลาย